ครับสวัสดีครับสวัสดี FC และอาจารย์ทุกท่านที่ชื่นชอบในการต่อนกเขาใหญ่นะครับผมอยู่ผมสายดำนกเขาใหญ่กับด้านหลังเจ้าฮาร์ดเช่นเคยครับผม
สวัสดีครับ
กับทริปต่อนกป่าภูเขาสูง2 วัน 1 คืน อาทิตย์นี้ครับผม วันนี้ มาซ้ำหมายเดิมจากครั้งที่แล้วนะครับครั้งที่แล้วเปิดหมายใหม่มา แล้ว มีนก ของดีอยู่ครับซึ่งเจ้าฮาร์ดวันนี้เอา นกต่อดินมาตาม แล้วก็ ส่วนผมนี่ ครั้งที่แล้วเจอนกมันสายครับก็เลยไม่ได้ ตัวไป แล้วอีกอย่างเข้าไปในป่าไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวให้ดูหมายก่อนครับ นี่ครับมีไม้กั้นอยู่ แล้วก็ด้านในเนี่ย น่าจะมีบ้านคนครับผม แล้วก็มีหมานะครับได้ยินเสียงหมาอยู่แต่น่าจะเข้าไปไม่ได้ครับผมไม่กล้าเข้า แต่ ครั้งที่แล้วมาแล้วมีนกขันอยู่บริเวณเนี้ย หลายตัวอยู่ แล้วก็เลยเดินเลาะไปครับแต่ทำเลด้านเลาะด้านข้างเนี่ย ด้านเนี้ย ไม่ค่อยมีต้นไม้ใสครับนี่ครับ นี่เลย เดี๋ยวต้องหาวิธีเดินเลาะไปแต่นกครั้งที่แล้วที่เอาไปใส่แล้วมันสายครับ นก แดดร้อนแล้วเริ่มเงียบเดี๋ยววันนี้ไปเช้าเช้ามืดไม้แรกเลยครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ว่า จะมีแต้มหรือเปล่าบริเวณนี้นะครับผม ส่วนวันนี้นี่ครับ เอาเจ้าสองมาแล้วก็มหาเทพ แล้วก็
มาฝึก
ไอเมืองการมาฝึกครับผมแต่เอามาไม่ค่อยได้ฝึกแล้วครับ ถ้าใส่2ตัวพร้อมกันแล้วไม่ได้นั่งเฝ้า เดี๋ยวมันจะเกิดอันตรายครับผม ไม่คุ้มครับได้ไม่คุ้มเสีย นี่ครับ ส่วนนุ่นของเจ้าฮาร์ดนะครับผม เจ้าก้าวแล้วก็นกต่อดิน2ตัว
มหาชัยนี่ ออกจากกรงผสมครับ เดี๋ยวมาลองลงดินครั้งแรกไม่รู้จะ กลับคืนหรือเปล่าครับ
วันนี้ มีแผนครับผมเจ้าฮาร์ดมาตามตัวหมายที่อยู่บริเวณนู้นนะครับผมนู่นครับ
ตัวนี้มีดีต้องมาตามครับต้อง
มีดีไงครับ
มาตาม มีดี
มีดีอะไร
เรียกคำคูคำมีคูอางครับ
แต่ครั้งที่แล้วนี่บอกเลยครับพระเดียดไม่ต้องมา
เหมือนติดกาวเหมือนติดกาวไว้
<laughs> นั่งเฝ้าเป็นชั่วโมงครับ กิ่งเดียวไม่ กระดิกเลย แหม นกแถวนี้ น่าจะมีคนมาเล่นครับนกบริเวณนี้
ดินแดนนกต่อยาก
เดี๋ยวขอวันนี้ขอมาลองอีกสักหนึ่งครั้งครับผม ถ้าครั้งนี้เหนียวแล้วเป็นนกรู้ 100% นี่ก็คือ ต้องไปหาที่อื่นแล้วครับนี่ครับ โอ้โห เช้ามืดครับไม้แรกมา เริ่มสว่างแล้วครับนี่ครับบรรยากาศเช้าๆ ไม่รู้ว่าจะมีแต้มหรือเปล่านะครับเพราะว่านกบริเวณเนี้ยเป็นนกรู้แต่ต้องขอลองอีกรอบนึงครับ ถ้าไม่ได้วันนี้ก็คือ
ไม่มาแล้ว
พะเนียด
ไม่มาแล้ว
ไม่ได้ต่อดินไม่ได้
ไม่มาแล้ว
ไม่มาแล้ว
นกต่อดินลืมที่ครอบกล้องมาครับ
งานเข้าครับงานเข้า
ไม่รู้นกจะลงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีที่ครอบกล้องนี่ ไม่รู้ว่านกจะรู้หรือเปล่านะครับ จะกลัวกล้องหรือเปล่าโอกาสสูงครับแบบนี้ครับ ตอนนี้ยัง เริ่มสว่างครับยังไม่มีเสียงนกขันนะครับนี่ครับ เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันครับผม ว่าวันนี้จะมีแต้มหรือเปล่า จะแห้วอีกหรือเปล่านะครับ ถ้าแห้ว เป็นเรื่องปกตินะครับผมตอนนี้เพราะแดดมันร้อนเร็ว แล้วก็เล่นได้ไม่กี่ไม้ คือ ไม่ได้แต้มไม่เป็นไรครับขอให้ได้มาต่อได้สนุก
ได้ออกก็มีความสุขแล้วครับ
ได้ออกก็มีความสุขแล้วครับผมไม่ได้ไม่เป็นไรครับผม เฉลยอย่าไปเน้นมากครับถ้าเน้นมากเดี๋ยวเวลาไม่ได้เดี๋ยวมันจะจริงจังซีเรียสไป
ซีเรียสไป
เรา <laughs> เน้นสนุกเพลิดเพลินครับผม เดี๋ยวยังไงวันนี้มาร่วมลุ้นด้วยกันครับผมจะมีแต้มหรือเปล่ากับ2 วัน 1 คืนอาทิตย์นี้ครับผมติดตามกันครับผม เอาละครับนกป่าไก่สองนะครับผม โตไก่สอง อยู่ใกล้ๆพะเนียดนะครับผม แต่เมื่อกี้เหมือน บินเกาะหัวพะเนียดครับ เหมือนเทสพะเนียดก่อน แม่เดี๋ยวคอยดูครับผม จะเป็นนกรู้หรือเปล่า พอกระโดดเข้าใกล้พะเนียดแล้ว บินออกแล้วครับผมเหมือนตื่นพะเนียดครับ เดี๋ยวรอดูครับ นู่นครับ ของดีขันอยู่บนต้นครับผม คูก้อมครับผม โอ้โห น่าเสียดายครับนู่นครับมันบินไปหาไอ้สองแล้วนะครับผมเกาะพะเนียดแล้วครับผมแต่พะเนียดไม่ลดน่าจะเกาะโคนปลายครับพะเนียดไม่ลั่นพอมันเหยียบปุ๊บมันเห็นพะเนียดตกใจบินออกเลยครับผม แล้วก็เกาะนู่นครับไปทางนู้นครับ แล้วไปคูกับไอ้ตัวที่เข้ากับไอ้สองอยู่ นี่ครับแล้วก็บินกลับไปขันนู่นอยู่บนยอดนู่นอยู่บนต้นใหญ่นะครับ โอ้โห ไม่น่าพลาดเลย โอ้โห ของดีเลยครับ โอ้ย แจ่มเลย แม่นกป่าตัวที่เข้าไอ้สองตั้งแต่ไม้แรกตั้งแต่เมื่อเช้านะครับผม บินล่อไปล่อมาล่อไปล่อมาอยู่บนต้นครับผมป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยน แต่น่าจะเป็นนกรู้ครับ เหมือนจะเป็นนกรู้ เพราะว่ามัน ไม่โดดสักทีมองแล้วมองอีกมองแล้วมองอีกครับผม นี่ครับเรามีตัวคูก้อมอยู่นี่ครับ นี่ขันอยู่ แล้วบินมานี่ครับ นี่ เดี๋ยวเอาไว้สอง ลองย้ายไปใส่ต้นนู้นดูครับผม ดูดิว่ามันจะตามมาหรือเปล่าครับ นี่ครับ แม่นกป่านี่ครับ ก่ออยู่นี่แล้วก็มาถึงเมื่อเช้านี่ใส่แค่แป๊บเดียวนะครับผมใส่ไม่ถึง5 นาที บินมาเทสหัวพะเนียดก่อนเลยครับเกาะพะเนียดแล้วดีดปึ๋งตกใจ บินออกแล้วก็กลับไปแล้วก็บินเลาะกิ่งพวกนี้วนไปวนมาวนไปวนมาอยู่อย่างนี้ครับผม โต้ไก่สองเป็นชั่วโมงครับผม บินเข้าบินออกแต่ไม่โดดครับเห็นพะเนียดเหมือนเห็นผีเลยนก โอ้ย แม่แล้วนกตัวนี้ มีคารมนะครับผมมีเรียกคำคูคำอยู่คารมบางๆนี่ครับ เดี๋ยวเอาย้ายไปใส่ต้นนู้น ลองดูครับผมแล้วดูว่าคูก้อมเนี่ยจะตามมาต้นนี้ด้วยหรือเปล่าแล้วอีกตัวหนึ่งนะครับผม อีกตัวหนึ่ง เริ่มสายแล้วครับผม ไอตัวหมาย ที่เข้าไอสอง เมื่อเช้าตัวแรกนะครับผมเมื่อกี้พอเอาพะเนียดไปใส่ครับนู่นครับบินไปต้นไม้ใหญ่ แล้วพอไอสองขึ้นใส่ขันสองขันได้แป๊บเดียวเองครับผมไปเกาะต้นไม้ข้างๆแล้วก็บินเข้าร่วมต้นแล้วก็คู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  แล้วก็บินออกเลยครับผมบินออกไปเกาะทางนู้นนี่กลับมาต้นนี้ครับนี่บินกลับมาแล้วครับบินกลับมาหาไอสองอีกแล้ว เข้าร่วมต้นไอสองแล้วครับนี่ มาแล้วครับ แม่ เดี๋ยวเราดูครับนั่นๆเลาะลงแล้วครับเลาะลงแล้ว ครูใส่แล้วครับผมเดี๋ยวมาลุ้นครับผม นี่ครับไอตัวคูก้อมเนี่ยอยู่ด้านซ้ายมือนะครับแล้วก็จะมีตัวจากไม้แรกเนี่ยอยู่ด้านหลังพะเนียดอยู่ กลับเข้ามาแล้วครับคูก้อมครับผมคูทีๆแบบเนี้ย แต่ไอตัวที่อยู่หลังพะเนียดนี่เหนียวจริงๆไปทุกที่ยกเว้นคอนครับโอ้โห แล้วนี่ครับตัวป่วนครับ นี่ นู่นครับมีเหยี่ยวบินร่อนอยู่ครับมัน บินวนอยู่นะครับ ร่อนไปอยู่ใกล้ๆครับผม นี่ครับ คูก้อมอยู่ด้านซ้าย ไอตัวไม้แรกตัวเรียกคำคูคำ อยู่ด้านขวาอยู่หลังพะเนียดนะครับ ของดีทั้งคู่ครับผมตัวคูก้อมก็มีคารมนะครับเรียกคำคูคำเหมือนกัน โอ้เด็ดครับไม้นี้ครับแต่ ของดีกินยากจริงนกป่า ระแวงพะเนียดสุดๆครับผม โอ้ ไอ้สองเอามาจนได้ครับ แม่สู้กันอยู่ น่าจะ3 ชั่วโมงครับผมตั้งแต่เช้าครับเนี่ยตั้งแต่6:30นะครับเนี่ย ตัวนี้ครับผม ตรงนี้เลยตัวนี้ สู้กันแล้วโอ้โหโคตรนานครับผม โอ้ยเลาะไปทั่ว เลาะไปทุกกิ่งครับผม โอ้ เก็บมาจนได้ครับ ขาลมครับมีเรียกคำคูคำด้วย กิ่งด้านหลังด้านข้างนี่ไปหมดนะครับผมแล้วเข้าด้านข้างตีพเนียดด้วยครับผม ตีพเนียดหลายรอบเลยครับผมวนไปวนมาเกาะไปทั่วโอ้โหสุดท้ายเผยจนได้ครับ เก็บเอามาจนได้ครับผม พอเอาไอ้สองใส่ต้นนี้นะครับ คูก้อมเข้ามาโต้ได้พักหนึ่ง แล้วก็บินกลับขึ้นไปต้นนี้ครับแล้วก็ไปไล่คูนกป่าอยู่บริเวณนู้น วนอยู่แถวนู้นครับตัวคูก้อม คูถี่ด้วยครับคูอย่างกับนกลูกผสมเลย คูธรรมดาประมาณ 6-7 คำนะครับแล้วเขาจะคูก้อม1คำแล้วคูธรรมดาแล้วคูก้อมวนอยู่อย่างนี้ครับ 3-4 รอบ ไม่ได้คูก้อมคูต้นหรือว่าคูเรียงนะครับผม คูสลับคูธรรมดาตัวคูก้อมนี่ครับ แต่ดูครับเห็นเกาะแถวนี้แล้วได้ยินเสียงนกนี่บินไล่คูนกบริเวณเนี้ย ไปทั่วเลยเพราะว่าเมื่อเช้าเอาไอ้สองใส่ เขามาไล่คูนกป่าตัวอื่นครับที่อยู่บริเวณเนี้ยแล้วพอได้ยินเสียงไอ้สองบินเข้าใส่เลยครับมาถึงกระโดดเกาะคอนเลยแต่ดันเหยียบโคนครับ แม่ก็เลยพลาดตัวไปแต่ถ้าตัวคูก้อมกระโดดติด ไอตัวที่ได้แต้มนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นนกรู้ไปถ้าคูก้อมกระโดดติดตั้งแต่ทีแรกอ่ะ ก็ยังดีครับผมคูก้อมบินออกแล้วได้ตัวหมายตัวเนี้ย แทน อยู่ต้นนี้ก็ประมาณเป็นชั่วโมงนะครับตั้งแต่เช้าเนี่ย สู้กับไอ้สองนานมากครับผม แต่ไม่โดด เลยย้ายไปใส่ต้นนู้น ต้นนู้นก็ไปทุกกิ่ง วนรอบพะเนียดครับไม่โดดสักที กะว่าจะไป เลิกแล้วครับ9 โมงกว่ากะว่าจะเลิกแล้วไปกินข้าว เลยอยู่ดูอยู่ลองดูอีกสักแป๊บครับผมสุดท้ายไปเหยียบโคน เก็บมาจนได้ครับผม เดี๋ยวหมายนี้ต้องมาซ้ำครับเช้าๆต้องมาอีก มีนกของดีอยู่ครับ แจ่มๆครับ นี่ครับ เด็ดเด็ดร้อนๆเลยครับตัวนี้มีเรียกคำคูคำคารมอยู่ครับ โอ้โห นี่ครับ นกป่าภูเขาสูงครับผม เด็ดเด็ดครับผม นี่ครับผม แต้มที่91ของเจ้าสองครับ นี่ครับ นกป่าภูเขาสูง มาแล้วครับคลิปนี้ โอ้ย ตัวนี้เป็นตัวหมายตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ สู้ไก่สองเข้ามาแต่ ไม่โดดสักที ช่วง 11:30 ครับไปพักกินข้าวมาเลยกลับมาใส่บริเวณที่เดิมครับผมนู่นครับเจ้าสอง ซึ่งเมื่อเช้าบริเวณเนี้ย กับต้นนี้นะครับ มีตัวกูก้อมคาลมอยู่ แล้วก็นู่นครับเจ้าฮาร์ดเอาเจ้าเก้า ไปใส่ต้นที่ผมได้แต้มเมื่อเช้านะครับผม นู่นครับมีนกป่าบินเข้าไปอยู่ เจ้าเก้ากำลังดึงอยู่ครับนู่นครับ แต่ไม่รู้ตัวที่บินเข้าเนี่ยเป็นตัวคูก้อมเมื่อเช้าหรือเปล่านะครับ มีอยู่ แดดเริ่มร้อนครับนกป่าเริ่มเงียบ นี่ครับ เมื่อเช้านี่ เปิดคาลมอยู่บริเวณนี้ครับ ตัวคูก้อมเรียกทียังก็ คูเร็วครับผมแต่ขันโยนตัวเปิดเวลาขันโยนขันเรียกเปิดคาลมนี่ ปกติดีครับผม นี่ครับ เดี๋ยวรอดูครับไอ้ก้าวมันจะดึงนกป่าลงได้หรือเปล่านะครับนู่นครับอยู่ทางนู้น เอาละครับมีนกป่าเข้าอีกสอง คูทีๆเร็วๆเนี่ยต้องเป็นตัวคูก้อมแน่นอนครับเนี่ยอยู่ข้างๆมันเนี่ยครับเลาะไปเลาะมาแล้วครับ มีลุ้นครับผมคูก้อมตัวที่เข้าอีกสองเมื่อเช้านะครับ อยู่ข้างพะเนียดเลย คู ใส่ไก่ก้าวแล้วครับเดี๋ยวมันลุ้นครับ มีลุ้นครับมีลุ้นครับ เมื่อกี้ตัวที่ กระโดดใส่คอนแล้วไม่ลดนะครับผมเป็นนกเด็กนะครับ นี่ครับเลาะไปเลาะมาเหยียบแล้วตัวมันเบาครับคอนไม่ลด แล้วสุดท้ายก็บินขึ้น นี่ครับกอไม้ใหญ่ตัวนี้ แล้วเมื่อกี้กะว่าจะลงไปเก็บครับ เจ้าฮัทไอตัวคูก้อมเนี่ยกลับเข้ามาแล้วครับ กลับเข้ามาโต้ในป่าละในต้นร่วมต้นแล้วครับผม ตัวนี้เลยครับผมกลับเข้ามาอีกรอบหนึ่งรอบแรกกลับมาแล้วบินออกไปแล้วนกเด็กเข้ามาแทนแล้วตอนนี้นกเด็กบินออกอีกตัวคูก้อมเนี่ยกลับมาเข้าแทนแล้วครับผม ไอ้ก้าวกำลังดึงอยู่ครับ มาแล้วครับเดินมาแล้วครับ
วาสนาครับผม
สงสัยวันนี้ไม่ได้เอาดวงกับวาสนามาด้วยครับ
เฮ้ย เดี๋ยวรอตอนเย็น
อ๋อ โอ้หลุด
พรุ่งนี้ยังเหลืออีกพรุ่งนี้ครับเดี๋ยววันนี้มาแก้ครับ
โอ้ย ลุ้นหัวใจจะวายครับโอ้โห
แค่ไม่หายใจ
โอ้
กระโดดไปกระโดดมากระโดดไปกระโดดมา
ย โอ้ย
นี่ครับมาเกาะตรงนี้ครับ
นี่
นี่ครับ เกาะตรงนี้ครับมันเลยไม่ลั่นครับ
มันนกเด็กครับวิชาตัวเบา
เบาด้วย
โอ้ยลุ้นมันครับลุ้นมัน โอ้
ไปเจอที่ศาลาดีกว่าครับ
ร้อน นี่ครับช่วง พักเที่ยงบ่ายๆครับผมจะ บ่ายหนึ่งแล้วครับ เลยมานั่งพักค่าเวลาแดดมันร้อนครับผมนี่ครับเจ้าก้าวครับผม นี่ก้าวครับ ส่วนนวลไอ้สองนะครับผมแล้วก็เมืองการ แล้วนี่ครับ มหาเทพครับผม เราให้มันลงดินเล่น แล้วนี่มาดูลูกเจ้า ATM ครับผม เจ้าฮัทพามาครั้งแรกครับ นี่ อยู่บ้านนี่เขาว่า มันโหดครับ เอามา เริ่มฝึกครับ นี่ครับนี่ครับ หน้าตาครับโอ้ย ขนับปีกหน้าตาสวยเลยครับ เอ้านอนเหยียดขา นี่ครับ หน้าโหดเอาเรื่องครับ ส่วนนู่นครับเจ้ามหาชัยเพิ่งออกจากกรงผสมนะครับผม เอามาตามตัวหมายครับเดี๋ยวมาดูใกล้ๆครับผม ไม่เจอกันนานครับ นี่ อยู่ในกรงผสมเฮ้ยกี่เดือนแล้ววะเนี่ยอยู่กรงผสมกี่เดือนแล้วเนี่ย อยู่ในกรงผสมนานครับ 4-5 เดือน นี่ครับหน้าตาเขา แต่ยังไม่รู้ว่าจะคืนฟอร์มเก่งเหมือนเดิมหรือเปล่าเลยนะครับ เดี๋ยวมา ต้องตามดูต้อง รื้อฟื้นฝีมือก่อนครับ นี่ครับ ช่วงพักท่าเวลาเดี๋ยวรอตอนเย็นครับ หวังว่าตอนเย็นลมจะไม่แรง เล่นได้นะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นช่วงเย็นอีกทีนึงครับ นี่ครับช่วง4 โมงขับรถหาหมายนะครับผม เป็นหมายเมื่อเช้าครับเจออุปสรรคแล้วครับดูครับดูต้นไม้ มีลมครับโอ้โห ทุกทีเลยเจอลมเนี่ยช่วงเย็นเนี่ย แม่ นี่ครับแล้วที่สำคัญครับเมื่อกี้ผมก็จะฮัดเดินไปถามเจ้าของสวนนะครับนั่นครับอยู่ข้างใน เมื่อกี้ครับถามว่ามีคนมาต่อนกหรือเปล่า เจ้าของสวนบอก มีครับมี แล้วที่สำคัญนี่ มีรถมอไซค์มีรถกระบะมาครับโอ้โห นู่นครับต่อตรงโน้นต่อตรงนี้ มีหน้าล่ะผมมาเมื่อเช้าเนี่ยไอ้นกตัวที่ผมต่อได้กับไอ้ตัวคูก้อมเนี่ยพอเห็นพะเนียดแล้วดีดดีดเลยครับผมยังกับเห็นผีเลย มีหน้าล่ะว่าแล้วมันต้องมีคนมาเล่นครับนกบริเวณเนี้ย เหมือนตัวที่อยู่ด้านโน้นเหมือนกันนกแต่ละตัวบริเวณเนี้ย เป็นอย่างที่คิดจริงๆเป็นนกรู้นก ผ่านคนเล่นมาแล้วบริเวณเนี้ย แต่ยังดีครับผมที่ยังเก็บมาได้ตัวหนึ่งเมื่อเช้าเนี่ย โอ้โห สุดๆเป็นอย่างที่คิด คนเล่นจริงๆ นี่ครับลม ไม่รู้จะเล่นได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องรอดูสักพักก่อนครับ แต่นกป่านี่ เงียบนะครับแดดร้อนแล้วมีลมอีกต่างหาก เดี๋ยวรอดูสักพักก่อนครับว่าจะใช้ได้หรือเปล่า ช่วงเย็นครับลมแรงมากครับ ลมแรงแล้วนกป่าไม่ขันหนีขึ้นเขาหมดแล้วครับ โอ้โห ช่วงเย็นเป็นแบบนี้ทุกที ลมแรงแทบทุกครั้งแทบไม่ได้เล่นเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ลมมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับช่วงเย็น เฮ้ย ช่วงเย็นนี่แทบไม่มีนกป่าเข้าเลยครับ แหวครับช่วงเย็นๆเนี่ย ใส่ได้แป๊บเดียวด้วยครับผมนกป่าไม่ขันก็เอาลงแล้ว ครับผมแล้วก็เดินทางมาถึงช่วงเย็นครับ 5:30 หลังจากที่ออกจาก ศาลานะครับผมศาลาที่พัก มาตั้งแต่4 โมงครับแล้วก็ขับรถหาหมายไปเรื่อยๆครับ หาหมาย เรื่อยๆแต่ที่สำคัญคือ มีลม แล้วก็ แดดร้อน พอแดดร้อนปุ๊บ ใกล้ๆ จะ5 โมงครับแล้วก็มืดเลยเนี่ยครึ้มแล้วครับผม วันนี้ นี่ครับ อันนี้ แต้มเมื่อเช้านะครับผม1 แต้มของผมส่วนเจ้าฮาร์ดนี่แห้วครับผม
แห้ว
ครับผม
แต่เราจะไม่ยอมแห้วครับพรุ่งนี้เราจะแก้ใหม่
เจ้าฮาร์ดแห้วแต่มีลุ้นครับแต่น่าจะลืมเอาดวงกับวาสนามา
เดี๋
ลุ้นแล้วลุ้นอีกลุ้นแล้วลุ้นอีก
ยว เรายังไม่จบทริปครับพรุ่งนี้เรายังมีต่อครับผม
ยังมีหวังครับ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งครับอย่าพึ่ง
แล้วที่ ยังมีอีกหนึ่งเช้าครับผม
ในเมื่อไรที่เรายังไม่ปิดคลิปวันที่2กลับนะครับเราก็ยังมี โอกาสนะครับยังไม่แห้วนะครับ
แล้วช่วงสำคัญคือช่วงเช้าครับผม นั่นแหละช่วงเช้าเป็นช่วงเวลาที่ได้นก ที่สำคัญเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้มาตาม ร่วมลุ้นด้วยกันครับผม ว่าจะมีแต้มเพิ่มหรือเปล่านะครับเดี๋ยวให้ดูบริเวณรอบๆช่วงเย็นครับผม นี่ครับผมบรรยากาศ เขาช่วงเย็นๆนะครับ วิวสวยมากครับผมนี่ครับ นกป่า หนีขึ้นเขานอนหมดแล้วครับ เสียงเงียบ ไม่ขันแล้วแล้วเริ่มครึ้มเริ่มมืดแล้วครับนี่ครับผมแล้วก็มีลม มาเป็นช่วงๆครับนี่ครับปัญหาหลักเลย ทุกครั้งที่มาช่วงเย็นเนี่ยแทบจะไม่ได้เล่นเลยครับผมได้เล่นแค่ช่วงเช้า ถ้าช่วงเช้าไม่ได้นกก็คือแห้วครับผมนี่ครับ วิวสวยๆป่าภูเขาสูง ของทริป2 วัน 1 คืนอาทิตย์นี้ครับผม เดี๋ยวมาร่วมลุ้นด้วยกันต่อ พรุ่งนี้ครับผม วันกลับมีเวลาช่วงเช้าอยู่เดี๋ยวมาร่วมลุ้น ใหม่ครับว่าจะมีแต้มหรือเปล่า
แก้มือครับต้องแก้มือ
เดี๋ยวจะฮัดมาแก้มือครับผมเดี๋ยวไปตามตัวหมายด้วยครับพรุ่งนี้ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ EP นี้ผมกับเจ้าฮัทต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ EP หน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ